สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของพ่อจ๋า เอฟ ซี ของคุณย่ากับมาแล้ว เจ โอ ทู Official
และสนับสนุนโดย ยางรัดผมวิลินดา สีหวาน มีหลายขนาด นุ่ม ไม่รั้งผม ติดต่อที่ช้อปปี้นะคะ
คลิปนี้จะมาแสดงความขอแสดงความยินดีกับพ่อจ๋านะคะ พ่อจ๋าได้ มีการตกลง ที่สิ ซื้อเอาเพิ่นซื้อแล้วล่ะ ก็ซื้อบ้านเก่าของป้าออย บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ ที่ป้าออยฮักที่กำเนิดป้าออยกำเนิด อยู่ใกล้กันแล้วก็ค่อยอยากค่อยกินนำกันเป็นบ้านที่มีความหลังความความผูกพันระหว่างพ่อจ๋ากับป้าออย แล้วก็ป้าออยได้ไป ซื้อบ้านอยู่ในเมืองในเมืองอุดรไปย้ายไปที่มันเจริญกว่าเพราะว่าตอนนี้ป้าออยเพิ่นก็ได้ขยายกิจการนู่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้เขาก็อาจจะบ่เห็นป้าออยมาอยู่ดูแลอีหลาน้อยกับพ่อจ๋าปานใดเพราะว่าป้าออยก็มีธุรกิจที่ต้องดูแลของตัวเอง แต่เบื้องหลังเพิ่นก็ยังผูกพันเพิ่นก็ยังมีความติดต่อ อ่า ติดต่อกันและกันดูแลซึ่งกันและกันอยู่เบื้องหลังอยู่แต่บ่ได้มาติดตามบ่ได้ไปนำงานนำหยังเนาะค่ะเนาะเนื่องจากป้าออยก็แต่งงานกับพี่นิวแล้วจังซี่นะ บัดนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ป้าออยมีความหลังมีประวัติที่ผูกพันกับพ่อจ๋า แล้วก็ถ้าสิขายด้วยความรักบ้านหลังนี้แหละถ้าสิขายเห็นป้าป้าป้าจ๋า ป้าออยเพิ่นโพสต์ไว้ว่า ขายให้คนที่จะมาดูแลได้ดีที่สุด แล้วก็ด้วยความ บุพเพหรือว่าบุญสัมพันธ์อีหยังสักอย่างแหละพี่น้องค่ะพ่อจ๋าก็เลยมาเป็นผู้ ซื้อต่อจากป้าอ๋อย ด้วยความที่ผูกพันหนึ่งผูกพันสองพ่อจ๋าก็ เฮ็ดธุรกิจบองต๊อได้ก็เลยมาขายบองต๊อขายบองต๊อได้ก็มาซื้อทรัพย์สินเพื่อจะเป็นการต่อยอด แล้วก็มีพ่อจ๋าเพิ่นก็มีโครงการที่สิไป ให้ ให้อามายกับอาเทพทำธุรกิจคือทำเป็นคาแคร์ว่าซั่นเพิ่นก็มีบ้านสามห้องนอนบ้านน่าอยู่นะคะเป็นบ้านหลังกระทัดรัด อบอุ่นเป็นบ้านที่มีความหลังมีความผูกพันก็ ขอให้ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อจ๋าด้วยที่ มาซื้อไว้ต่อจาก พี่น้องเจ้าของบ่อยากให้หลุดไป ใส่มือของไปไปถึงมือของคนอื่นที่เขาเจ้า บ่ฮู้จักกับเขาเจ้านั่นแหมถ้าขายก็ขายให้คนรู้จักกันขายให้พี่น้องกันก็จะเป็นการ ซอยเหลือซึ่งกันและกันไปในตัวพร้อมบ่ให้ บ่ให้ ผู้อื่นมาอยู่คราวนี้พ่อจ๋าก็จะเป็นการต่อยอดให้น้องสาวกับน้องเขยอีกได้บัดนี้ไปจะไปให้น้องมาดูแลธุรกิจให้หรือว่าเป็นธุรกิจของน้องเลยเพราะว่าพ่อจ๋าเป็นคนที่ฮักครอบครัวเนาะแล้วก็จะเป็นจะทำให้น้องมีน้องไม้อะไม้อะแม่ของน้องมิลินเป็นน้องสาวแท้ๆของพ่อจ๋าเนาะก็อันนี้ก็เป็น ความที่พ่อจ๋าวางแผนให้ว่าทุกคนในครอบครัวจะต้องมี ธุรกิจไปขยายธุรกิจไปไปในตัวนั่นแหละก็จะเป็น ค่าแค่แต่พ่อจ๋าต้องต้องมีการปรับปรุงต้องมีการ เปลี่ยนแปลงเนี่ยจากน้อยในบริเวณบ้านเพราะว่ามัน จากจากที่อยู่อาศัยแต่จะมาทำเป็น ธุรกิจต้อง ต้องติดโน่นติดนี่เป็น เป็นเป็นที่ดินที่สมัยก่อนพ่อจ๋าก็ไปอยู่ไปกินอยู่กับป้าอ้อยนี่แหละไปนอนไปเก็บผักเก็บหญ้าป้าอ้อยเพิ่นสิมักปลูกผักปลูกหญ้าเนาะเพิ่นก็ไปเก็บผักนู่นนี่นั่น มันไม่ผักอย่างน้อสมัยก่อนคุณย่า จำบ่ได้ว่าเพิ่นไปหาน้ำทุ่งนานะ อันนี้ก็ ขอให้ธุรกิจขอให้พ่อจ๋าอยู่บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงๆปังๆอยู่แล้วรวย ธุรกิจที่สิเฮ็ดต่อไปก็ขอให้ อ่า ร่ำรวยเฮ็ดให้ธุรกิจร่ำรวยแล้วก็ทำเงินทำทองได้ตีเงินที่ขายบองต๊อขึ้นมาใส่กระเป๋าคือเก่าขอให้ธุรกิจ อ่าคาแคร์ก็เจริญรุ่งเรืองเหมือนเดิมเข้าไปเบิ่งนะคะว่าบ้านป้าอ๋อยที่ ที่ขายให้พ่อจ๋าแล้วพ่อจ๋าวางแผนจะทำเป็นธุรกิจคาแคร์เป็นจังใดคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นการให้กำลังใจคุณย่าในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะเราไปดูเลยนะคะขออนุญาตพ่อจ๋าขอเครดิตจากพ่อจ๋าดู ทัวร์ บ้านที่พ่อจ๋ารีวิวให้เบิ่งนะคะคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับ นกพาพี่น้องมาเบิ่งบ้านหลังใหม่นะครับ เป็นบ้านของสาวอ่อยครับพี่อ่อยให้น้องดูแลต่อนะครับ ให้น้องดูแลต่อว่าพี่อ่อยอยู่ในอุดรแล้วก็ แม่กับพ่อก็ไปอยู่บ้านสวนก็เลยขายบ้านหลังนี้ให้กับนกพงศกรนะครับก็เลยซื้อไปครับอยู่ติดถนนใหญ่ครับแบบบัญชี ครับเป็นถนนใหญ่ครับอำเภอพอดีเลยครับสะดวกสบายนะครับผม ก็ได้ซื้อไว้ว่าสิเฮ็ด เอ่อธุรกิจให้น้องสาวนะครับ เดินกว้างกว่าพี่น้องในบ้านเรานะครับบ้านสาวอ่อยพี่น้อง นะครับ <coughs> สามห้องนอน บ้านสองชั้น มีเดินอยู่หลังบ้านผมเคยมาเก็บผักนะพี่น้องเคยติดตามเบิ่งคลิปก็สิจำได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็บ่มีคนอยู่แล้วพี่อ๋อยก็ไปอยู่ในเมือง พ่อกับแม่ครับอยู่บ้านสวนนะครับ นี่เพิ่นกำลังติสร้างหม้องใส่ส้มปลาเพิ่น เงินไปสร้างไว้ในอุดรล่ะพี่น้องนะครับ นี่โซนหลังบ้านนะครับผมที่เคยปลูกผัก หลังบ้านก็สิเป็นทุ่งนานะครับ <coughs> เราก็ได้ดูแลต่อสาวอ้อยเพิ่นกำลังมาเมียนของออกให้ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับที่มา อ่า คุยกัน แล้วก็มาวางเงินนะครับ เดี๋ยวจะเสียเรื่องนาง พาพี่น้องมาเบิ่ง เอาเปอร์เซ็นต์แต่ละคน คือกำลังเรียนเฮียนให้ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ มีของเข้าพี่อ้อยนะครับ ที่ก็มานอนอยู่นี่มานอนเล่นน้ำกันพี่น้อง <coughs> วันนี้ก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปการที่งานเหมือนแล้วอืมเรื่องของครัว ห้องครัวอันนี้แย่หอย <laughs> กับวาลาลุ่ม <laughs> ห้องครัวครับอันนี้ ว่าคือถ้าเจ้าก็มีครัวข้างนอกที่เก่าหมด
บ่คนสิงร่าง นะคนสิงร่าง
แต่ว่าถ้าลูกได้มาเฮ็ด อ่า ร้านกาแฟหน่อยๆเฮ็ด อ่าค่าแค่น้องก็สิปรับใหม่ครับปรับใหม่ แล้วสิได้รื้อ ได้รื้อได้ เฮ็ดบิวอินใหม่ครับให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมอันนี้ภาพพี่น้องก็เบิ่งซื่อๆว่า ต่อไปนี้บ้านหลังนี้นะครับ นกพงศกรก็สิดูแลต่อเอื้อยต่อสาวอ่อยนะครับ